วันนี้อาจารย์มีคำถามมาถามพวกเรา พวกเรารู้จักรุ้งกินน้ำไหม
รู้ครับ
รู้จักค่ะ
รู้ในมุมไหนบ้าง
รุ้งกินน้ำมีเจ็ดสีค่ะ
เจ็ดสีแน่ๆ รู้หรือไม่ว่าไอ้เจ้าการเกิดรุ้งเนี่ยมันมีหลักการทางฟิสิกส์ซ่อนอยู่ อยากจะถามว่าพวกเรารู้หรือไม่ว่ามีรุ้งกี่ประเภท
เจ็ดประเภทครับอาจารย์
ไป
เอ้ยนั่น
ครับ
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นมันเจ็ดสี
มันสี
โอเค
สีประเภทเหรอคะ
อืมมีอะไรบ้างเยอะจัง
เอ่อ อันนี้ไม่รู้ค่ะ
มีหลายล้านประเภทครับ
<laughs> โอ้ โอ้ไม่ขนาดนั้น อีกอันนึงรู้หรือไม่ว่ารุ้งที่พวกเราเห็นแต่ละคนน่ะ รุ้งนั้นเป็นของเราคนเดียว คนอื่นที่มองเห็นรุ้งก็จะเป็นของคนนั้นเท่านั้น เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายกันว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น แล้วฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดรุ้งมีอะไรบ้าง ไปติดตามกันครับ ลองพิจารณานี่อาจารย์เอาน้ำมาใส่ในตู้ปลาจิ๋วของอาจารย์ตรงนี้นะและจินตนาการว่านี่แหละคือ หยดน้ำพวกเราอ่ะพอจะรู้จากตอนที่เราทดลองตอนเด็กๆว่าเมื่อแสงผ่านปริซึมมันจะมีการแยกแสงออกมาเนาะจากแสงขาวมันจะแยกออกมาเป็นเจ็ด
เป็นส
เจ็ดสี
สีอ่ะเมื่อใดก็ตามที่แสงวิ่งผ่านตัวกลางที่เป็นลักษณะตัวกลางที่แตกต่างกันออกไป
ี
ก็คือตอนนี้แสงวิ่งจากอากาศมาในในในละอองน้ำตัวนี้มันมีการหักเหแต่ตอนที่หักเหเนี่ยแต่ละสีมันหักเหไม่เท่ากัน มันก็เลยเป็นการแยกสีออกมา เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยพยายามจะจำลองสถานการณ์โดยการนี่อาจารย์มีกระจกเงาอีกหนึ่งอัน
โอ้
และอาจารย์ก็จะเอากระจกเงานี่แหละ วางเข้าไปใต้เจ้าตัวนี้ เพื่อจะเป็นการจำลองว่าถ้ามีแสงวิ่งเข้ามา แล้วมันจะต้องวิ่งเข้าไปในน้ำและสะท้อนแล้วก็วิ่งกลับออกมาเนี่ย
มันจะสะท้อน
เราจะเห็นอะไร เดี๋ยวอาจารย์หย่อนลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ย้อน
เอาล่ะเดี๋ยวทุกคนลองสังเกตนะว่าเกิดอะไรขึ้นบริเวณนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไฟเพื่อให้เป็นแหล่งกำเนิดแสงอ่า
โอ
พวกเราสังเกตอะไรไหมอยู่บนนี้
้ เห็นเหมือน
อ๋อมันเป็นรุ้งแบบ
อ่
เป็นลม
เร็วๆ
า
เป็นริ้วๆค่ะ
สั่นๆครับ
สั่นๆนะสั่นเพราะมันน้ำมันสั่นนะนะแต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อาจารย์ให้แสงเนี่ยวิ่งเข้าไป มันก็เข้าไปในน้ำก่อนเนาะจากด้านล่าง แต่คราวนี้อาจารย์สมมุติว่าเจ้าตัวนี้ทำหน้าที่สะท้อนแสงขึ้น แล้วไอ้เจ้าแสงที่วิ่งขึ้นเนี่ยหลังจากการสะท้อนมันก็พยายามจะวิ่งกลับสู่อากาศ แต่ไอ้ตอนที่วิ่งไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตอนขาเข้าสะท้อนและขาออกเนี่ยแหละ
อืม
แสงมันเปลี่ยนไปจากแสงขาว เกิดการกระจายตัวเป็นเจ็ดสีคำถามที่อาจารย์อยากจะถามคำถามแรกก่อนเลย และน้องๆลองคิดตามไปก่อนนะครับ คิดว่าเราจะเห็นรุ้งเนี่ยก็ต่อเมื่อดวงอาทิตย์ต้องอยู่ที่ไหน
หัวเรา
อยู่บนหัวอยู่บนหัว
ตอนตอนเที่ยง
ตรงมุมเงยแล้วกันครับ
อ๋อมีมุมเงยอ่ะมีมุมเงยลองสังเกตนะครับ ทุกครั้งที่เรามองเห็นรุ้งเนี่ยว่าดวงอาทิตย์เนี่ยต้องอยู่ข้างหลังเรา
อ๋
อืม
เราถึงจะมองเห็นได้
อ
แล้วพวกเราคิดว่าเราสามารถสร้างรุ้งกันเองได้เลยไหม
ได้
ใช้พวกสายยงสายยางอะไรพวกนี้
ประมาณนั้นใช่ไหม
แล้วก็ทำให้เป็นฝุ่นละอองน้ำให้เป็นละ
ก็ได้
เราไปลองกันเลยไหมแล้วเราจะได้เห็นเลยว่ามันเป็นยังไงเนาะเอาล่ะอาจารย์มีอุปกรณ์ง่ายๆเลยตัว
ได้
ฟอกกี้มหัศจรรย์
ฟอกกี้ <laughs> อยากให้มีแสงอาทิตย์มาจากด้านหลัง
อ๋อ
และเดี๋ยวอาจารย์จะฉีดละอองน้ำขึ้นไปแล้วพวกเราสังเกตนะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อื
อ๋ นั่นไง
เห็นรุ้งแล้ว
มันจะเป็นสี
เห็น
มันแบบ
เจ็ดสี
ไหมเห็นไหม
เป็นแถบแต่ว่าไม่ได้ชัดมาก
ไม่ชัดอ่ะเพราะว่าละอองน้ำประมาณนี้นะแสงประมาณนี้ลองดูอ่าแล้วทุกคนจะเห็นได้ว่ารุ้งนี้ของใครของมัน
อ๋อ
อ๋อ นั่นไง
อ่า
มันจะเป็นของหนูเป็น
มันจะโค้งๆอ่า
ใช่ เป็นโค้งๆแล้ว
อ๋อของผมมาเห็น
แต่ของใครของมันสังเกตไหมเอาละครับแต่น้องๆก็จะต้องสังเกตนะครับว่าอาจารย์ได้เลือกตำแหน่งเพื่อให้แสงมาจากด้านหลังเนาะเราจะถึงสามารถสังเกตเห็นรุ้งได้คราวนี้อาจารย์มีอีกหนึ่งคำถามไอ้เจ็ดสีที่เราเห็นเนี่ย มันไล่ยังไงจากบนลงล่างจะเห็นว่านี่เป็นหยดน้ำจำลองของอาจารย์มีแสงขาววิ่งมาจากข้างหลังมันพยายามจะวิ่งเข้าไปในน้ำแล้วมันก็เกิดการหักเหเนาะแยกสีออกมาเนาะเหมือนที่เกิดขึ้นในปริซึม
อ๋อ แล้วก็สะท้อน
แล้วก็มีการสะท้อนแล้วมันก็พยายามจะหักเหกลับออกมาข้างนอกดูในตามแผนภาพพวกเราคิดว่าควรจะเห็นสีม่วงอยู่ข้างล่างหรือสีแดงอยู่ข้างล่าง
แดงมันอยู่ล่างแต่ว่าถ้าตามความจริงสีม่วงน่าจะอยู่ล่าง
เพราะอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ผ่านการสะท้อนเรียบร้อยแล้ว
เพราะ ถูกต้องเลยจะเห็นได้ว่าสีแดงตัวนี้มันมีมุมก้มเยอะเนาะ
อ๋อ
ในขณะที่สีม่วงนี่มุมก้มมันน้อยถ้าเกิดเรามองย้อนตามแนวนี้เราอ่ะจะเห็นสีแดงอยู่ข้างบน
อืม
สีแดงอยู่ข้าง
เพราะ
อ๋อ
บน
มันมีแนวเนี้ยมันมีมุมเยอะแสดงว่ามันต้องชันกว่าเราก็จะเห็นสีแดงอยู่ด้านบนคราวนี้ยังมีอีกคำถามหนึ่งแล้วรุ้งมีกี่ประเภทจำได้ไหมทุกคนเห็นแล้วว่าตอนนี้รุ้งที่ผ่านการ
มุมก้ม อ๋อ
สะท้อนหนึ่งครั้งและมีการหักเหประกอบไปด้วยเนี่ยจะเกิดเป็นสีรุ้งเนาะที่มีสีแดงอยู่ข้างบนถูกไหม
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีประเภทที่สองครับที่เกิดการสะท้อนข้างในตัวละอองน้ำเนี่ยสองครั้งเราเรียกรุ้งประเภทแรกที่เราคุยกันวันนี้ว่าเป็นรุ้งแบบปฐมภูมิคือแบบอ่าเด็กๆไม่เด็กๆมาครั้งเดียว
เบบี
เด็ก
หนึ่งครั้งแต่เราจะมีรุ้งที่เกิดการสะท้อนภายในสองครั้งเนี่ยว่าทุติยภูมิ
ทุติยภูมิ
เพราะฉะนั้นหน้าตาของรุ้งทุติยภูมิก็เลยจะมีลักษณะเป็นแบบนี้
ๆอ๋อ
โอ้โห
อ่
มีสอง
นี่ไง
า
ชั้นเลยฮะ
มันจะเป็นสีม่วงตรงนี้
อ่านั้นจะเห็นได้ว่าเนาะด้านล่างจะเห็นได้ว่าเป็นรุ้งที่มีความเข้มหน่อยอันเนี้ย
อืม
หาดูง่ายแต่ทุกคนจะสังเกตได้แล้วว่าถ้าเป็นรุ้งแบบทั่วไปที่เราเห็นได้ง่ายๆเนี่ยสีแดงอยู่ข้างบน
สีแดงจะอยู่ข้างบน
สีม่วงอยู่ข้างล่างแล้วพอเป็นรุ้งที่เป็นทุติยภูมิสีม่วงจะอยู่ข้างบนอ่าและสีแดงอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ตอบคำถามแล้วนะครับว่ารุ้งเนี่ยมีที่มาที่ไปได้เกิดจากหลักฟิสิกส์ของการหักเหการสะท้อนของแสงและการแยกแสงขาวออกเป็นเจ็ดสีเนาะรุ้งที่เกิดขึ้นเนี่ยของใครที่เห็นก็เป็นของคนนั้น
ม่วงอยู่ข้างบน
เราเห็นรุ้งไม่เคยซ้ำกันเลยนั่นเองครับ